หัว อือหือ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันนี้แล้วครับ บ่าวบอยได้เมนูพี่น้องหนึ่งลูกชิ้นลูกชิ้นหนึ่ง ลูกชิ้นนั่งกินครับ กับ น้ำจิ้มเหนียวๆเลยพี่น้องสูตรเฮ็ดเองนะครับผม พริกเขาเอาพริกไปทอดมานะครับผมแล้วก็มีผักมีใบชะพูแล้วก็ ถั่วถั่ว นะพี่น้องนะทั้งไก่ทั้งไก่ครับผมมาแซ่บๆน้ำกันมานี่ ก่อนจะไปไหนมาหลังฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากกด subscribe ให้ด้วย เหนียวตุยๆเด้ ลูกชิ้นเนื้อพี่น้องหนึ่งดาวไม่ไหม้เด้อ เน้นแบบหนึ่งเอา มึงเหนียวแห้งกูนะ อืม อืม เหนียวพริก ให้พี่น้องเบิ่ง นะ หมุนเดี๋ยวบ่เนี่ย อือหือคือเหนียวแท้ เอารุดเดี๋ยวเพื่อน มาครับผม อืม ครับ ตัวผู้ แซ่บมาก พี่น้องโอ้ย หัว อือหือ แซ่บ ขอทาปันเดือพี่น้อง เอา เด่นเธอสองเลย โอ้ย โอ้โห เผ็ดหน่อย ดีเลย อืม <laughs> ไม่เข้าปาก หอม หอมออกกลิ่นเนื้อหน่อยนึง น้ำจิ้มเหนียว น้ำจิ้มหวาน คุณนะ แซ่บ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับพอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ